Hi, good day everyone. Welcome back to English section. Anytime, anywhere, English.
Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรากลับมากันที่ Moncha Diary เย้ โอ้โห กว่าจะมาถึง อี พี นี้ได้เนี่ย อี พี ที่เท่าไหร่เลย นับหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อี พี ที่หกแล้วค่ะสำหรับการสอนภาษาอังกฤษของเรานะคะ ในช่วง English section ของเรานะคะ โอเคไหมคือตลอดคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ย มีหลายคอมเมนต์นะ บอกว่ามันนานไปหรือเปล่าแม่ โอเค ได้ คลิปนี้จะ make it short แล้วกัน จะทำหลาย ๆ part แล้วกันนะคะ เพื่อความสะดวกต่อการดูแล้วก็ไม่รู้สึกน่าเบื่อโอเคไหมเดี๋ยววันนี้จะ make it short เนาะ โอเคค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง gerund gerund นะคะ หรือว่าบางคนก็อ่านเป็นแบบไทยๆหน่อยก็คือ gerund นั่นเองนะคะ gerund คืออะไรหรอ gerund คือ verb ค่ะ การนำ verb นะคะ มาเติม ing จ้า verb เติม ing ง่ายๆเลยทุกคนจะ อ๋อครู I am running right ฉันวิ่ง ฉันกำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมคะ อันนั้นคือ gerund หรือเปล่า No นะจ๊ะ อันนั้นไม่ใช่ gerund ซึ่งครูก็กลัวเหมือนกันว่าเออ นักเรียนจะทำให้แบบตัวเองสับสนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คืออ่า I am running เนี่ย มันก็คือ present continuous tense มันเป็นตระกูล continuous อันนั้นคือ verb อยู่แล้ว แต่คำว่า gerund ของเรานะคะ นั่นก็คือ verb เติม ing แล้วกลายเป็นคำนามนั่นเองนะคะ กลายเป็นคำ อย่างเมื่อสักครู่นี้ครูใช้คำว่า running ถูกไหมอ่ะ งั้นมาลองดูประโยคของครูบ้างว่า ถ้า running ไปเป็นคำนามแล้วมันจะแปลว่าอะไรนะคะ ประโยคของครูก็คือ running is my best exercise running is my best exercise การวิ่งคือการออกกำลังกายที่ดีที่สุดของฉัน แบบนี้ นี่คือการวิ่งก็คือเป็นคำนามนั่นเอง ชัดไหมชัดขึ้นไหมหรือเอาอะไรอีกดีนะ Loving you is like a red rose. Loving you is like a red rose. การรักคุณนั้นมันเปรียบเสมือนดอกกุหลาบสีแดง ว้าว เป็นยังไงล่ะ อันนี้แหละ อันนี้ก็คือการนำ verb ใช่ไหมคะ ก็คืออย่างเช่นในตัวอย่างที่สองคือ loving you is like a red rose ก็คือจะเอา เอามาเอามามาอย่างตัวอย่างที่สองนะคะ loving you is like a red rose ก็คือการเอา love ใช่ไหม ที่มันแปลว่ารักถูกไหม เอามาทำให้เป็นคำนามโดยการเติม ing แล้วเราก็เอาไปไว้อยู่หน้าประโยคเลย นี่แหละ gerund โอเค ทีนี้มาต่อกันดีกว่านะคะว่า เออครูคะแล้วแบบว่า gerund มันสำคัญยังไงอะแล้วก็ดูแล้วมันก็ก็คือเอาแค่ขึ้นต้นประโยคเหมือนที่ครูได้พูดไปใช่ไหมคะ ก็คือการใช้ gerund เนี่ยมันมีอีกแบบหนึ่งเป็นประเภทเนี้ยเป็นประเภททางลัดบอกเลย ว่าถ้ารู้แค่เนี้ยทำข้อสอบ gerund ได้ง่ายมากนะคะ นั่นก็คือหลักการของการใช้ gerund นั่นหมายความว่าในประโยคของเราอ่ะจะมี verb ทั้งหมด สอง ตัวเป็น verb แท้ๆสองตัวเลย ซึ่งถ้าตามปกติอ่ะเราจะเอาแบบว่าเอา verb สองตัวเนี่ยมาอยู่ใกล้กันไม่ได้ถูกไหมเราจะต้องผันอีกตัวนึงเนี่ยให้เติม ing ซึ่งนั่นก็คือ gerund นั่นเองนะคะ จริงๆ เดี๋ยวจะมีอีกประเภทหนึ่งซึ่งจะสอนใน อี พี ถัดไปเนาะแต่ว่า อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึง gerund กันก่อนนะคะ โอเค หลักการเนาะพูดอีกหนึ่งรอบก็คือจะมี verb สองตัวในหนึ่งประโยค แล้วนักเรียนก็จะต้องทำ verb ตัวที่สองเนี่ยให้เป็น gerund นั่นก็คือเติม ing นั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า เราจะต้องทำตัวไหนทำเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีข้อบังคับ ซึ่งเขาก็ list กันมาเป็นสากลโลกเลยว่าแบบว่า เออ ถ้าเจอคำศัพท์เหล่านี้ประเภทเนี้ยปุ๊บคำข้างหลังมันเนี่ยจะต้องเปลี่ยนให้เป็น gerund จะต้องทำให้เป็น ing อย่างเช่น เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังสักประมาณอ่าสองคำสามคำอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะให้ลิงก์คำศัพท์นั้นเนี่ยเอาไว้อยู่ในช่อง description นะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูนะคะ แล้วก็ไปจดตามหรือว่าเอาไปท่องจำอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะอ่ะคำศัพท์ที่ครูกำลังจะยกตัวอย่างนะคะ เอาอันง่ายๆเลย อันนี้เอาอันที่ทุกคนแบบคุ้นเคยแน่ๆคำว่า enjoy enjoy e n j o y คำว่า enjoy เนี่ยมันเป็น verb นะคะ แปลว่าแบบ เอ้ย เราสนุกเนาะ แปลว่าสนุกสนาน enjoy กับการทำนั่นทำนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เวลาเราแต่งประโยคเนี่ย คือบางทีคำนี้เราเห็นบ่อย แล้วเราแบบเออเห็นสโลแกนของเอ่อห้างร้านต่างๆ ที่ใช้คำว่า enjoy บ่อย แล้วก็จะทำให้เราคุ้นเคยไปเองนะคะ ซึ่งนั่นก็คือใช้หลักการ gerund เหมือนกัน นั่นก็คือ enjoy แล้วก็จะตามด้วย verb เติม ing เนาะ เอาง่ายๆเลยนะ ฉันสนุกสนานมากเลยกับการกินอาหารบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ย เราจะใช้ว่ายังไงดี เราก็ขึ้นต้นเลยเนาะเป็น I enjoy gerund ค่ะ กินค่ะ กิน I enjoy eating buffet I enjoy eating buffet เห็นไหม ง่ายๆเลย ต่อไปถ้าเราจะบอกว่าฉันสนุกสนานกับการเรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรคะ I enjoy studying English I enjoy studying English อะไรแบบนี้ เห็นไหม เราก็ต้องรู้ ถ้าบอกว่า เฮ้ย ฉันสนุกกับการไปเที่ยวภาคอีสานมากๆ พูดยังไงดีคะครู I enjoy traveling In the northeast. I enjoy traveling in the northeast แบบนี้ เก็ตไหมอ่ะ เอาอีก เอาอีก มีคำอะไรอีก มีเยอะเลย เอาคำว่า avoid avoid A V O I D avoid แปลว่า หลีกเลี่ยงนั่นเองนะคะ หลีกเลี่ยงหรือว่าแบบ เออ พยายาม ก็แปลว่าหลีกเลี่ยงอะเนาะ เออ ก็คือมันจะไม่ทำสิ่งนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าหลีกเลี่ยงในช่วงนี้เป็นช่วงสอบเนาะ เอาเป็นว่าหลีกเลี่ยงการเล่นเกมดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้อ่านักเรียนไม่ได้อ่านหนังสือนะคะ ก็จะเป็น I avoid playing games in this moment. I avoid playing games in this moment. เป็นไงบ้าง ก็ฉันหลีกเลี่ยงการเล่นเกม ในช่วงนี้ในเวลานี้อะไรแบบนี้นะคะ มีอีก มีคำว่า deny deny แปลว่าปฏิเสธ suggest นะคะ แนะนำนี่แนะนำเจอบ่อย deny suggest นะคะ appreciate appreciate เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ keep K E E P keep ถ้านักเรียนเห็นก็ถ้านักเรียนสังเกตแล้วก็เคยคุ้นเคยเนี่ยคำว่า keep ที่เรารู้จักที่มันเป็น verb แท้ๆ มันคือแปลว่าเก็บถูกไหม แต่ทีนี้ว่าถ้า keep ที่ใช้กับ gerund แล้วเนี่ย มันจะแปลว่าให้ยังคงทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆ ทำแบบนั้นอยู่เสมอมา อะไรอย่างเงี้ย อย่างยกตัวอย่างเช่น I keep talking to him for many many years ก็คือฉันเนี่ยยังคงคุยกับเขาเนี่ยมาเป็นแบบหลายๆ ปีเลย ก็คือยังคุยกันมาเรื่อยๆ เลย อะไรแบบนี้นะคะ I keep doing this homework. I keep doing this homework ก็คือแปลว่าอะไร ฉันเนี่ยนั่งทำการบ้านมาตลอดเลย เนี่ยทำการบ้านอันเนี้ย เออ อาจจะแบบใช้ประโยคนี้กับเวลาที่แบบ เออ นั่งทำตั้งแต่หกโมงเย็นยันเที่ยงคืน ก็คือยังไม่เสร็จ ก็คือ I keep doing this homework อะไรแบบนี้นะคะ พอจะเข้าใจหรือยังเอ่ย ยังมีเซตคำศัพท์อีกหลายคำนะคะ ก็อย่างที่ครูบอกว่าไปดูได้ที่ช่อง description นะคะครูแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อีกหนึ่ง trick จ้าสำหรับการวาง gerund นั่นเองนะคะ ที่ต้องให้หลายๆ trick เพราะว่าเดี๋ยวใน อี พี ต่อๆไปอีกสอง อี พี เนี่ย จะเป็นการที่แบบจะสร้างความงงงวยให้นักเรียนนิดนึง เพราะว่านักเรียนจะต้องไปเจอแบบคำนามในเวอร์ชันอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยัดไปให้เต็มที่ อีกหนึ่ง trick ที่ว่านะคะ นั่นก็คือ gerund จะตามด้วย preposition นั่นเอง gerund จะตามด้วย preposition ซึ่งคำศัพท์ก็คืออยู่ในออยู่ในสิ่งที่ครูบอกให้ไปใน list เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นนะคะคำว่า give up give up แปลว่าอะไรเอ่ย ยอมแพ้ใช่ไหมอ่าเราจะยอมแพ้กับอะไรดีนะ I give up doing this homework. I give up doing this homework. ฉันยอมแพ้ต่อการทำการบ้านนี้แหละ พอเลิก I wanna go to sleep <laughs> เนี่ยแหละยอมแพ้นะคะ ก็ก็ตามนั้นนะเนาะ มีอีกนะ look forward to look forward to คำว่า look forward to ใช่ไหม คือปกติเราจะรู้ว่า เอ้ย ครูคะหลังคำว่า to มันต้องเป็น verb infinitive ไม่ใช่หรอ อะไรเงี้ย ก็ใช่ มันยังใช้ได้อยู่ แต่คำว่า look look forward to เนี่ย มันเป็นคำคำเฉพาะของมัน คำเฉพาะเจอคำนี้ปุ๊บ ก็คือตามด้วย gerund เลยนะคะ ถามว่า look look forward to แปลว่าอะไร แปลว่าการรอคอยอย่างใจจดใจจ่อนั่นเอง รอคอยอย่างมีความหวัง รอคอยอย่างมีแบบมีอนาคตนะคะ มันจะต่างกับคำว่า wait คำว่า wait ก็แปลว่ารอเหมือนกัน ก็คือเป็นรอทั่วๆ รอแบบรอแบบรอไปงั้นรอไปเรื่อยๆ รอ อย่างเช่นคำว่า I look forward to studying abroad next year ก็คือฉันรอคอยการไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างแบบใจจดใจจ่อในปีหน้ามากๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็เนี่ย อันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้ประโยค แล้วก็คำว่า to นะคะคำว่า up คำเหล่านี้ก็จะเป็น preposition เนาะ ก็คือตามด้วย prep ตามด้วย gerund นั่นเองนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเรารู้trick ละ trick ง่ายๆ ในการทำข้อสอบก็คือ หนึ่ง ไปดูคำศัพท์เนาะ เราก็ไป list ดูคำศัพท์ที่แบบว่ามันต้องตามด้วย gerund นะคะ เวลาเราเจอปุ๊บเราจะได้กาเลยนะคะ แล้วก็ดูหลัง preposition นั่นเอง หลัง preposition เราก็จะใช้เป็น gerund นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูตำแหน่งที่ตั้งของ gerund กันบ้างดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ไปดูกันจ้ะ
ค่ะ แล้ววันแล้ววันนี้นะคะครูก็จะมาบอกว่าตำแหน่งของ gerund เนี่ยวางไว้แบบ หก แบบด้วยกันนะคะ หก แบบด้วยกันเรามาดูว่า gerund ทำหน้าที่อะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ gerund ทำหน้าที่เป็น subject ของประโยคนะคะ gerund as subject นะคะ gerund ทำหน้าที่เป็น subject ของประโยค ตัวอย่างที่ครูให้ไปก็คือ studying is good for your life studying is good for your life ก็คือแปลว่าการเรียนเนี่ยมันดีสำหรับชีวิตของของคุณนะคะ การเรียนมันดีสำหรับชีวิตของคุณ เราก็จะเห็นเลยว่า gerund ตัวไหนนะคะ gerund ก็คือคำว่าอะไรเอ่ย studying นั่นเอง ก็คือการเรียนนะคะ การเรียน โอ้ยตัวหนังสือสวยมากเลยแม่นะคะ คือตรงนี้แหละมันคือคำเป็น gerund นะคะ gerund verb เติม ing นั่นเองนะคะ ก็เราก็อย่างที่อันเนี้ยอย่างที่ครูยกตัวอย่างตั้งแต่แรกเลยนะ นักเรียนก็สามารถเอามาขึ้นต้นประโยคได้เลยไม่ติดนะคะ ต่อมา ต่อมาบ้างดีกว่านะคะ gerund as object gerund as object อันนี้คือแบบที่สอง gerund ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ she likes studying English she likes studying English ก็ถามว่าเป็นกรรมของประโยคก็ใช้คำเดิมค่ะครูยังใช้คำว่า studying เป็น case study อยู่นะจ๊ะ ก็หมายความว่าหล่อนเนี่ยชอบเรียนภาษาอังกฤษนั่นเอง หล่อนชอบเรียนภาษาอังกฤษ หล่อนเป็น subject verb คืออะไรเอ่ย verb คือ Like นั่นเองนะคะ verb ตัวที่สองค่ะ verb ตัวที่สองก็คือ gerund นะคะ gerund ก็คือ studying หล่อนชอบเรียนภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คืออชอบเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ การเรียนเนี่ยถูกชอบโดยหล่อนไงก็คือเป็นกรรมของประโยคเนาะ ตรงนี้ไม่งงเนาะ ไม่น่ามีอะไรยากนะคะ ต่อจ้ะ ไปเลยในแบบที่ สาม นะคะ subject complement gerund ทำหน้าที่เป็น subject complement โอ้โห ชื่อภาษาอังกฤษมางงเลยแม่ complement คืออะไร complement ก็คือเป็นแบบส่วนเติมเต็มนะคะ ส่วนเติมเต็ม ส่วนเติมเต็มหรือส่วนขยายนั่นแหละ ส่วนเติมเต็ม ซึ่งส่วนเติมเต็มของอะไรล่ะ ก็คือของ subject นั่นเอง ก็คือของประธานนั่นเอง ซึ่งในประโยคของครูที่ให้มาก็คือ what I love most is studying by myself. What I love most is studying by myself. สิ่งที่คือ what ตัวนี้ไม่ใช่ถามว่าอะไรนะ อันนี้คือมันจะเป็นในเรื่องแบบอของ relative clause นะคะ ก็คือสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุด I love most is ก็คือ studying by myself ก็คือการเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือการเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ซึ่ง studying เนี่ยมันไม่ได้เป็นกรรมนะ คือเหมือนแบบว่า my favorite my favorite thing is studying English อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือเป็นแบบส่วนเหมือนมาขยายความอ่ะให้ให้รู้ว่าสิ่งที่เราชอบมากที่สุดก็คือเราไง ฉันไง ฉันชอบก็คือ studying ไง ก็คือการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ไม่น่าจะงงเนาะ study มาขยาย I ตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อต่อต่ออย่าไปอยู่นาน มา object complement ทำหน้าที่เป็น object complement ตะกี้เป็น subject complement แล้ว อันนี้เป็น object complement นั่นหมายความว่าทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มให้กับกรรมนั่นเอง ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มให้กรรมนะคะ ส่วนเติมเต็มให้กรรม ตัวหนังสือลูก อ่ะ ส่วนเติมเต็มให้กรรมนะคะ ตัวอย่างก็คือ I met him studying English on the fifth floor. I met him studying English on the fifth floor. ก็ทำไมทำไมถึงเป็นกรรมหรือยังไง I met him ฉันเจอเขานะคะ ฉันเจอเขา เรียนกำลังเรียนภาษาอังกฤษที่ชั้น ห้า ฉันเจอเขากำลังเรียนภาษาอังกฤษที่ชั้น ห้า ก็คือ I เป็น subject met เป็น verb กรรมก็คือ him แล้วถามว่าใครเรียนอ่ะ ฉันหรือเขา ใครเรียน เขาเรียน เพราะฉะนั้นเขาเรียนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย studying ตัวนี้ก็เลยมาเติมเต็มให้กับกรรมก็คือ him โอเคปะเออ แล้วนอกนั้นก็คือหลังจาก studying ไปก็คือทำให้มันแบบเป็นส่วนที่ เออ มันโอเค มันแบบเติมเต็มให้สมบูรณ์อะไรอย่างนี้นะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ต่อต่อต่อมา object of a preposition object of a preposition อันนี้ก็เหมือนทริคที่ครูบอกไปตั้งแต่ตอนตอนต้นว่าอ่า gerund เนี่ยจะตามหลังด้วย Preposition นั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น I am interested in studying abroad next year. I am interested in studying abroad next year ที่พูดแบบนี้หมายความว่ามันจะอยู่ข้างหลัง prepo นั่นแหละ มันก็คือไม่ใช่แบบกรรมอะไรขนาดนั้น มันจะอยู่หลัง preposition นั่นเองนะคะ ก็ ถ้าถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บนักเรียนก็สามารถเลือกเลือกเอ่อ gerund มาเติมได้เลยนะ ก็อยู่ข้างหลัง preposition in นั่นเอง ฉันสนใจในการเรียนต่อต่างประเทศในปีหน้านะคะ รู้สึกครูจะย้ำบ่อยเนาะ เหมือนจะมีคนได้ไป <laughs> แน่ๆ ต่อเลยนะคะ และอย่างสุดท้าย object of a possessive object of a possessive possessive คืออะไร possessive ก็คือแบบเหมือนแบบแสดงความเป็นเจ้าของอะค่ะ ในที่นี้อะไรคือแสดงความเป็นเจ้าของมาดูกัน Jenny doesn't like her studying in school life. Jenny doesn't like her studying in school life. อะไรคือที่แสดงความเป็นเจ้าของ her ไงลูก ของหล่อน ของหล่อนใช่ไหม ก็จะ studying ก็คือในที่นี้ก็คือเป็นคำนามเนาะ เจนนี่เนี่ยไม่ชอบการเรียนในโรงเรียน ชีวิตการเรียนในโรงเรียนของหล่อน เจนนี่ไม่ชอบการเรียนชีวิตในการเรียนในโรงเรียนของหล่อนนั่นเอง ก็ชัดๆเนาะ ก็คือจะเป็นแบบ studying นะคะ แบบนี้ เพราะว่ามันถือว่าเป็นคำนามนั่นเองนะจ๊ะ จบ หก ข้อ เป็นไง เร็วปะล่ะ เร็วนะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า ขอให้อีกหนึ่งแมตช์นะคะ
ก่อนจากกันในวันนี้
เรามีอีกหนึ่งโจทย์นะจ๊ะ เพื่อให้ดูให้มาซ้อมทดสอบกันว่าแบบเข้าใจ gerund กันไหม หรือว่าให้คุ้นเคยมากขึ้นเนาะ มาดูโจทย์กันจ้ะ เดี๋ยวนะ โจทย์ว่ายังไง In order to cut down on expense, the manager suggested to use less paper in the office by circulating information via email นะคะ ก็คือโจทย์นี้เนี่ย การข้อสอบแบบนี้เขาเรียกว่าข้อสอบ error นะคะ error identification นะคะ ก็เป็นการหาจุดที่ผิดนั่นเองนะคะ หาจุดที่ผิด ซึ่งจุดที่ผิดที่คาดว่าจะผิดเนี่ย มันมีอยู่ สี่ สี่ choice นะคะ ที่ครูได้ขีดเส้นใต้เอาไว้นะคะ ก็มี in order to expenses to use แล้วก็ information นะคะ มีอยู่ สี่ อย่างนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ อะไรมันผิดบ้างนะ อะไรมันผิดบ้างนะคะ ซึ่งข้อสอบเนี้ยเป็นตัวอย่างของ ไม่ใช่เป็นตัวอย่าง มันเป็นข้อสอบเลยนะคะ ของ แกด Eng นะคะ ปี สองห้าห้าห้า นั่นเอง อาจจะนานไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าเชื่อว่ามัน มัน มันฝังตัวอยู่ในทุกข้อสอบอะ เรื่องเนี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญพอตัวเลยนะจ๊ะ โอเค จากที่ดูเนาะ เรามาวิเคราะห์กันไปเรื่อยๆ ข้อที่หนึ่งเนี่ยคำว่า in order to เนี่ย อ่า มันแปลว่า แปลว่าอะไรเอ่ย in order to เพื่อที่จะ cut down on expenses เพื่อที่จะเหมือนลดนะคะ ลดค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งตามที่ครูบอกคำว่า to เนี่ยต้องตามด้วย verb infinitive ถูกไหม แล้วยังไงต่อ cut sorry sorry แล้วยังไงต่อ Cut เนี่ยมันก็เป็น verb infinitive อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ On expenses expenses เติม s ก็คือมันไม่ผิดก็ถูกต้องอยู่แล้วค่าใช้จ่ายก็คือเติม s ด้วยนะคะ The manager suggested to use less paper in the office by circulating information via email. ทีเนี้ยมาดูข้อที่ สาม suggested to use less paper suggested เติม ed แสดงว่านางคืออะไร นางคือ verb นั่นเองนะคะ verb เพราะฉะนั้นมี verb แล้วนะตัวหนึ่ง มี verb แล้วตัวตัวหนึ่ง ทีนี้ to use ตัวที่ สอง to use เพื่อที่จะใช้ อันนี้เป็น verb ตัวที่ สอง นะ พักไว้ก่อน เอ๊ะ ถูกไหม เราก็มาดูอันสุดท้ายก่อนนะ มาดู choice ข้อที่ สี่ เพื่อที่จะ make sure ว่า เอ๊ะ ถ้ามันถ้า choice ที่ สี่ ถูกเนี่ย แสดงว่ามันต้องไปติดอยู่ตรงข้อที่ สาม แน่ๆนะคะ ก็จะเป็น by circulate circulating information via email ก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าส่งข้อมูลนะคะ ผ่านอีเมลนะ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบ ไม่มีอะไรที่ต้องผิด มันก็ถูกต้องตามกฎการเขียนอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น เอ๊ะครูแล้วมันเป็นข้อ สาม ใช่ไหม สุดท้ายนะคะ ข้อที่ผิดก็คือข้อ สาม นั่นเองนะคะ ถูกต้อง ด้วยคำด้วยความอะไรเอ่ยเอ่อมันจะมีอยู่ที่ครูแนะนำไปว่าในประโยคนึงถ้ามี verb สองตัวเนี่ย จะต้องทำยังไง verb ตัวแรกก็คือเป็นตัวปกติ แล้วตัวที่ สอง จะต้องแบบเปลี่ยนแปลงมันถูกไหม ซึ่ง verb ตัวแรกก็คือคำว่า suggest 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 เนี่ย ตามหลักของมันเลยจะต้องตามด้วย gerund นั่นเองนะคะ ตามด้วย gerund เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนข้อที่ สาม ให้เป็น เปลี่ยนข้อที่ สาม ให้เป็น using เย้ using นั่นเองนะคะ โอเคไหม ยกตัวอย่างมาให้พอเป็นน้ำจิ้มหนึ่งข้อพอเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาถาม เดี๋ยวจะมาตอบ